การวิ่งนี่เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับ แต่เชื่อว่าหลาย ๆ คนก็คงจะมีความกังวลอยู่ลึก ๆ เหมือนกันว่า ถ้าวิ่งไปนาน ๆ แล้วเข่าจะพังหรือเปล่า วันนี้เราจะมาดูกันครับว่าวิทยาศาสตร์เขามีคำตอบเรื่องนี้ว่ายังไงบ้าง เพื่อให้เราวิ่งได้แบบสบายใจแล้วก็ถนอมเข่าไปได้อีกนาน ๆ ครับ คือมีใครเป็นแบบนี้บ้างครับ ใจหนึ่งก็อยากจะลุกไปวิ่งนะ แต่อีกใจมันก็มีเสียงเล็กๆ คอยบอกว่า เฮ้ย ระวังเข่าพังนะ ระวังเจ็บเข่านะ ไอ้ความกลัวนี่แหละครับ ที่มันเป็นกำแพงใหญ่ ๆ เลยที่กั้นใครหลายคนเอาไว้ไม่ให้เริ่มสักที แต่ไม่ต้องห่วงเลยครับ เพราะว่าความกลัวเนี่ยเราจัดการได้ด้วยความรู้ครับ วันนี้เราเลยย่อยเอาเคล็ดลับง่ายๆ ห้า ข้อที่มีวิทยาศาสตร์รองรับมาฝากกัน รับรองว่าจะเปลี่ยนการวิ่งให้ปลอดภัยและก็สบายใจขึ้นเยอะเลยครับ โอเคครับ พร้อมแล้วใช่ไหมครับ มาเริ่มกันที่เคล็ดลับ สอง ข้อแรกกันเลยดีกว่า ว่ากันด้วยเรื่องเทคนิคในสนามล้วนๆเลยครับ เอาละครับ มาดูเรื่องสำคัญมากๆกันเลย นั่นก็คือวิธีที่เท้าเราลงพื้น ลองนึกภาพตามนะครับ ถ้าเราวิ่งแบบลงส้นเท้าเนี่ย มันเหมือนเราเอาค้อนตอกลงไปที่พื้นเลยครับ ตุบ แรงกระแทกทั้งหมดเนี่ยมันพุ่งตรงไปที่เข่าแบบเต็มๆเลยนะ แต่ถ้าเราเปลี่ยนมาลงน้ำหนักตรงกลางเท้า มันจะคนละเรื่องเลยครับ มันเหมือนกับว่าเท้าเรามีสปริงธรรมชาติเลยนะ ทั้งส่วนโค้งของฝ่าเท้าทั้งกล้ามเนื้อ มันจะช่วยซับแรงกระแทกเอาไว้ ปกป้องเข่าเราได้ดีมากๆเลยครับ นอกเหนือจากวิธีลงเท้าอีกเรื่องหนึ่งที่พลาดกันบ่อยมากๆเลยนะครับ ก็คือการใจร้อนเพิ่มระยะทางเร็วเกินไป แบบก้าวกระโดดเลย อันนี้แหละครับตัวดีเลย เพราะมันเหมือนเราไปบังคับให้กล้ามเนื้อกับข้อต่อที่ยังไม่แข็งแรงพอต้องมารับภาระหนักๆครับ แล้ววิธีที่ถูกต้องล่ะ ง่ายนิดเดียวครับ ก็คือค่อยๆเพิ่มเข้าไปครับ ทีละนิดๆให้ร่างกายได้มีเวลาปรับตัว เหมือนเราค่อยๆ สร้างความแข็งแกร่งไปทีละขั้น แบบนี้ปลอดภัยกว่าเยอะครับ เอาละครับ นอกจากเทคนิคตอนวิ่งแล้ว การเตรียมตัวก่อนวิ่งก็สำคัญไม่แพ้กันเลยนะ มาดูกันครับว่าเรื่องอุปกรณ์กับการวอร์มอัพเนี่ยมันจะช่วยปกป้องเข่าเราได้ยังไง เคยได้ยินคำเปรียบเทียบนี้ไหมครับ เขาบอกว่าการวิ่งด้วยรองเท้าเก่าๆที่เสื่อมสภาพ ก็เหมือนกับการขับรถที่ยางแบน โอ้โห เห็นภาพเลยใช่ไหมครับ คือพอพื้นรองเท้ามันยุบไปแล้วเนี่ย ตัวซับแรงกระแทกมันก็หายไปด้วย แล้วใครล่ะครับ ที่ต้องรับแรงกระแทกไปเต็มๆ ก็หัวเข่าเรานี่เอง เพราะฉะนั้นนะครับเรื่องรองเท้านี้ถือเป็นการลงทุนเพื่อสุขภาพเข่าเลยนะ ควรเลือกรองเท้าที่เหมาะกับเท้าเราจริง ๆ และก็ต้องคอยเช็คด้วยว่ามันถึงเวลาต้องเปลี่ยนหรือยัง เพื่อให้มั่นใจว่าทุกก้าวที่เราวิ่งเนี่ยมันมีการ support ที่ดีอยู่เสมอครับ มีอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากๆ แต่หลายคนกลับมองข้ามไป แถมใช้เวลาแค่ ห้า นาทีเองครับ ใช่แล้วครับ ผมกำลังพูดถึงการวอร์มอัพ คือการที่อยู่ๆเราก็ออกไปวิ่งเลยเนี่ยมันเหมือนเราสั่งให้กล้ามเนื้อที่ยังเย็นๆ ข้อต่อที่ยังฝืดๆ ต้องทำงานหนักทันทีเลยนะ ซึ่งนี่แหละครับสาเหตุคลาสสิกของอาการบาดเจ็บเลย การวอร์มอัพดีๆ สัก ห้า นาทีเนี่ยมันจะช่วยให้เลือดไปเลี้ยงกล้ามเนื้อได้ดีขึ้น ช่วยหล่อลื่นข้อต่อต่างๆ พูดง่ายๆก็คือเป็นการเตรียมร่างกายให้พร้อมรับแรงกระแทกจากการวิ่งนั่นเองครับ และแล้วก็มาถึงกุญแจดอกสุดท้ายกันแล้วครับ ข้อนี้อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับเทคนิคหรืออุปกรณ์อะไรเลย แต่สำคัญที่สุดเลยก็ว่าได้ นั่นก็คือการฟังเสียงร่างกายของตัวเองครับ เรื่องนี้ต้องจำให้ขึ้นใจเลยนะครับ เวลาที่เรารู้สึกเจ็บเนี่ย มันคือสัญญาณเตือนจากร่างกายนะ ไม่ใช่ความท้าทายให้เราต้องไปเอาชนะมันให้ได้ การฝืนวิ่งสู้กับความเจ็บปวดเนี่ย อาจจะเปลี่ยนปัญหาเล็กๆ ให้กลายเป็นอาการบาดเจ็บเรื้อรังไปเลยก็ได้นะครับ อันตรายมากๆ เพราะฉะนั้นวันพักนี่แหละครับ คือวันที่สำคัญมากๆ เป็นวันที่ร่างกายได้ซ่อมแซมตัวเอง แล้วก็สร้างความแข็งแกร่งให้มากขึ้นกว่าเดิมจำไว้นะครับว่า การฟื้นตัวอย่างฉลาดก็คือส่วนหนึ่งของการฝึกซ้อมที่ฉลาดเหมือนกัน เอาละครับ มาถึงตรงนี้แล้วเรามาทบทวนกันสั้นๆ อีกทีนะครับ กับ ห้า เคล็ดลับง่ายๆ ที่จะช่วยให้เราวิ่งอย่างปลอดภัย และก็ถนอมเข่าของเราไปด้วยกันครับ ข้อแรกเลย ลงน้ำหนักที่กลางเท้าไม่ใช่ส้นเท้า ข้อ สอง ค่อยๆ เพิ่มระยะทาง อย่าใจร้อน ข้อ สาม ใช้รองเท้าดีๆ ที่ยังไม่เสื่อมสภาพ ข้อ สี่ วอร์มอัพก่อนวิ่งทุกครั้ง และข้อสุดท้ายที่สำคัญมาก พักเมื่อรู้สึกเจ็บครับผม เป้าหมายสำคัญที่สุดของการวิ่งไม่ใช่แค่เรื่องความเร็วนะครับ แต่คือความสม่ำเสมอและสุขภาพที่ดี เพราะสองสิ่งนี้แหละครับที่จะทำให้เราวิ่งได้อย่างมีความสุขไปได้อีกนานเท่านานเลย ทีนี้ หลังจากที่ได้ฟังทั้งหมดนี้ไปแล้ว อยากจะลองถามดูครับว่า การวิ่งครั้งต่อไปของแต่ละคน จะเปลี่ยนไปจากเดิมยังไงบ้างครับ ลองเอาเคล็ดลับเหล่านี้ไปปรับใช้กันดูนะครับ ขอให้สนุกกับการวิ่งอย่างชาญฉลาดครับ